ท,ท้ายแบบนี้นะฮะพาไปไหว้หลวงพ่อหายพระเก่าโบราณอายุกว่า200ปีที่วัดน่วมการนนสมุทรสาครครับวันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมมากราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่า200ปีที่วัดน่วมการนนจังหวัดสมุทรสาครค่ะพระอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ย บอกเลยว่าต้องมาวัดร่วมกระโดนมานมัสกรารหลวงพ่อหายกับพระอาจารย์มีสองคนผมมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากาลังจะสร้างบ้านเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่งแฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาอ่ะ่วยเข้าห้องไอซียูเตรียมจะผ่าตัด หมอบอกว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตันก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอน,นิสงค์ทางหนึ่งก็บอกกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออน,นิสงค์บุญนันนั้นจะได้เกิดขึ้นกับเราแฟนก็ไปกระซิฟข้างหูยังมีสติอยู่ครับก็บอกว่าจางเขาบอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขา ยากหน้าโอเคยพรยอาจารย์ผมคนรู้กันแล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้วครับผมบอกก็อนโมทนาให้บุญกุศลน,นั้นน่ะช่วยหนำให้ปลอดจกอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอะ่ะครับผมปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้อง i อซก็ปรากฏว่ามันหาย,ยกับเปลิดทิ้งเลยหุ้ยไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรอาจารย์มันเหมือนกับมันหลุดรูปไปเลยเหรอฮะฮูยอาจารย์ผมคนรู้จริงด้วยคืออยู่ดีก็คือ ให้ให้เขาถวายรักให้กับวัดและอยู่ดีคือกำลังเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็<ช>หายแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพันแล้วก็มาถวายอีกทีเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่ โยมเนี่ยหายจากป่วยไขย้ขอตั้งชื่อพระองค์เนี้ให้เป็นนิมิตหมายอาตอนแรกคือยังไม่มียังไม่มีชื่อยัง<ช>ไม่มีชื่อดังเลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเลขานิเทศมาวัดครับผมก็เลยถามอาจารย์ทำไมชื่อหลวงพ่อหายก็เลยเล่าให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลง youtube ตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามา ชนะอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่มีทางเลือก <S <S หรือไม่มีที่พึ่งไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมุิเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชำระร่าง,างกายเนี่ยจะปลอดภยัยจะไม่มีโครคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับ